ด่วน น้ำตาซามูไรอิชิอิยังไม่ลืมทีมชาติไทย คำพูดของชายผู้มากด้วยความมุ่งมั่นและหัวใจนักสู้คนนี้ยังคงดังก้องในหัวแฟนบอลไทยทั่วประเทศ หลังจากที่โค้ชมากฝีมือชาวญี่ปุ่นอย่าง มาซามิ อิชิอิ กลายเป็นบุคคลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวออกมาเปิดใจถึงความรู้สึกที่มีต่อทีมชาติไทยและนักเตะไทย พร้อมเผยว่าแม้จะกลับไปญี่ปุ่นแล้วแต่หัวใจยังอยู่กับทีมชาติไทยเสมอ คำพูดนี้ทำให้แฟนบอลไทยหลายคนถึงกับน้ำตาคลอ เพราะชายผู้นี้ไม่ได้เป็นเพียงโค้ชแต่เป็นครูเป็นแรงบันดาลใจและเป็นผู้จุดประกายให้ฟุตบอลไทยพัฒนาไปอีกขั้น มาซามิ อิชิอิเคยเป็นหนึ่งในบุคคลที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับวงการฟุตบอลไทย ด้วยแนวทางการทำทีมที่เน้นระบบ ระเบียบและการสร้างวินัยในเชิงลึกเขาไม่ได้มองแค่ผลการแข่งขันแต่เขามองเห็น อนาคตของฟุตบอลไทยในระยะยาวตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานเขาประกาศชัดว่าเป้าหมายของเขาไม่ใช่แค่การชนะในสนาม แต่คือการสร้างนักเตะไทยที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ รวมถึงให้มีความเข้าใจในเกมระดับนานาชาติอย่างแท้จริง แม้จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากโดยเฉพาะในช่วงแรกที่เขาต้องเผชิญกับแรงกดดันจากสังคม การเปรียบเทียบกับโค้ชคนก่อนและคำวิจารณ์จากแฟนบอลบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจแนวทางของเขา แต่สิ่งที่อิชิอิไม่เคยขาดคือ ความอดทน และความเชื่อมั่นในนักเตะไทย เขาเคยกล่าวว่า คนไทยมีพรสวรรค์ในเกมฟุตบอลเพียงแต่ต้องมีระบบที่ชัดเจนมีวินัยและฝึกซ้อมอย่างจริงจังมากขึ้น นั่นคือแนวคิดที่เขานำมาฝังรากให้กับทีมชาติไทย หลังจากที่เขาพาทีมประสบความสำเร็จในหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นการพาทีมคว้าแชมป์ระดับภูมิภาค การสร้างสถิติใหม่หรือแม้แต่การยกระดับมาตรฐานการซ้อมและการเล่นในเกมระดับเอเชีย ทุกสิ่งที่เขาทำกลายเป็นรากฐานให้ทีมชาติไทยเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง จนถึงทุกวันนี้ชื่อของอิชิอิยังคงถูกพูดถึงเสมอในฐานะหนึ่งในโค้ชต่างชาติที่เข้าใจนักเตะไทยมากที่สุด สิ่งที่ทำให้แฟนบอลไทยรักและเคารพเขาไม่ใช่แค่ผลงาน แต่คือหัวใจของซามูไรที่เขาแสดงให้เห็นในทุกเกมเขาไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยโทษใครและไม่เคยท้อแท้แม้ในวันที่ผลลัพธ์ไม่เป็นใจ อิชิอิมักจะยืนอยู่ข้างสนามด้วยสายตาที่จริงจัง มือกำหมัดแน่นและตะโกนให้กำลังใจลูกทีมด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยพลัง เขาไม่ใช่เพียงโค้ชที่สั่งการแต่เป็นเหมือนพ่อที่คอยผลักดันลูกๆให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง เมื่อไม่นานมานี้เขากลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหลังจากให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นว่า เขายังติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยอยู่ตลอด และยอมรับว่าผมยังจำช่วงเวลาที่อยู่กับทีมชาติไทยได้ดี มันเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่มีค่าที่สุดในชีวิตผม คำพูดนี้ทำให้แฟนบอลไทยหลายคนรู้สึกอบอุ่นหัวใจ เพราะแม้เวลาจะผ่านไปแต่เขายังไม่ลืมประเทศไทยและยังเอ่ยปากชื่นชมพัฒนาการของนักเตะไทยหลายคน อิชิอิยังเผยว่าเขามีแผนที่จะกลับมาร่วมพัฒนาแข้งไทยในอนาคตอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นในฐานะที่ปรึกษาหรือผู้ช่วยพัฒนาเยาวชนเขากล่าวว่า ฟุตบอลไทยมีศักยภาพสูงมากถ้าเราช่วยกันพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไทยสามารถก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับแนวหน้าของเอเชียได้แน่นอน นี่คือคำมั่นสัญญาจากชายผู้ที่ไม่ได้มองฟุตบอลไทยแค่ในมุมมองขององค์การทำงาน แต่ในมุมของความผูกพัน แฟนบอลชาวไทยต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายในโซเชียลมีเดีย หลายคนบอกว่า น้ำตาจะไหลเมื่อเห็นอิชิอิพูดถึงทีมชาติไทยด้วยความรักขนาดนี้ บางคนกล่าวว่า โค้ชคนนี้คือคนที่ทำให้เรารู้ว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่คือจิตวิญญาณ และอีกหลายพันคอมเมนต์ที่สะท้อนให้เห็นว่าความรักที่คนไทยมีต่อเขาไม่เคยลดน้อยลงเลย มีรายงานด้วยว่าอิชิอิยังคงติดต่อกับนักเตะไทยบางคนอย่างใกล้ชิด ทั้งส่งข้อความให้กำลังใจและให้คำแนะนำเรื่องการฝึกซ้อม บางครั้งเขายังส่งคลิปวิดีโอสั้นๆ เพื่อวิเคราะห์เกมและเสนอแนวทางการพัฒนาให้กับโค้ชชุดเยาวชนไทยอีกด้วย นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เพียงพูดเท่านั้น แต่ยังลงมือทำจริงในเบื้องหลัง สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลหลายคนจำไม่ลืมคือภาพที่อิชิอิหลั่งน้ำตาหลังจากพาทีมชาติไทยเอาชนะคู่แข่งในเกมสำคัญ เขายกมือไหว้ขอบคุณแฟนบอลด้วยสีหน้าปลื้มปิติ น้ำตาไหลอาบแก้มในขณะที่เขาพูดว่า ขอบคุณครับประเทศไทย ภาพนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันระหว่างซามูไรและสยามที่ไม่อาจลืมเลือนได้ หลังจากเขากลับไปญี่ปุ่นเขายังคงได้รับคำเชิญจากหลายสโมสรในเอเชีย แต่เจ้าตัวกลับปฏิเสธหลายข้อเสนอเพราะต้องการพักและใช้เวลาในการวางแผนระยะยาวเกี่ยวกับการพัฒนานักเตะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาเชื่อว่า ฟุตบอลเอเชียต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยความร่วมมือ ไม่ใช่การแข่งขันอย่างเดียวและหนึ่งในประเทศที่เขาอยากช่วยผลักดันมากที่สุดคือ ประเทศไทย ในบทสัมภาษณ์ล่าสุดเขาได้กล่าวอย่างหนักแน่นว่า ผมอาจจะไม่ใช่โค้ชของทีมชาติไทยอีกต่อไป แต่หัวใจผมยังอยู่ที่นั่นผมอยากเห็นนักเตะไทยไปฟุตบอลโลก ผมเชื่อว่าวันนั้นจะมาถึงแน่นอน คำพูดเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยพลังนี้ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับทั้งนักเตะและแฟนบอลไทยทั่วประเทศ หลายคนยกย่องอิชิอิว่าเป็นหนึ่งในโค้ชต่างชาติที่เข้าใจวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้ง เขาเคยบอกกับทีมงานว่า การเป็นโค้ชในไทยไม่ได้หมายถึงการสั่งนักเตะให้ทำตาม แต่ต้องเข้าใจจิตใจของพวกเขาต้องให้เกียรติและต้องทำให้พวกเขารู้สึกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน นี่คือแนวทางที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จและเป็นที่รักของทุกคน แม้เวลาจะผ่านไปแต่ชื่อของมาซามิ อิชิอิยังคงอยู่ในใจแฟนบอลไทยเสมอและเมื่อใดที่เขาพูดถึงประเทศไทย เมื่อนั้นหัวใจของแฟนบอลไทยก็สั่นไหวอีกครั้ง เพราะชายคนนี้ไม่ใช่แค่โค้ชจากแดนอาทิตย์อุทัย แต่เป็นซามูไรผู้มีหัวใจไทยอย่างแท้จริง การที่เขากล่าวว่าขอพัฒนาแข้งไทยต่อไปทำให้หลายฝ่ายเริ่มคาดการณ์ว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่เขาจะกลับมาร่วมงานกับสมาคมฟุตบอลไทยในอนาคต ไม่ว่าจะในรูปแบบโครงการเยาวชน การอบรมโค้ชหรือการเป็นที่ปรึกษาทางเทคนิค สิ่งเหล่านี้กำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะทุกครั้งที่อิชิอิพูดเขาจะทำจริงเสมอ เมื่อย้อนกลับไปมองผลงานที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าอิชิอิไม่ได้เปลี่ยนแค่ระบบการเล่นของทีม แต่ยังเปลี่ยนทัศนคติของนักเตะไทย เขาสอนให้ทุกคนรู้จักคำว่า สู้จนวินาทีสุดท้าย เขาเคยพูดว่า ถ้าเรายังมีเวลาแม้เพียงวินาทีเดียว เราก็ยังมีโอกาสชนะ และคำพูดนั้นก็กลายเป็นแรงบันดาลใจในหลายแมตช์ที่ทีมชาติไทยสามารถกลับมาชนะได้ในช่วงท้ายเกม สุดท้ายแล้วเรื่องราวของมาซามิ อิชิอิคือเรื่องของความรักความผูกพันและความเสียสละของคนคนหนึ่งที่หลงใหลในฟุตบอลไทยอย่างสุดหัวใจ เขาอาจจากไปชั่วคราวแต่ทุกคำพูดทุกน้ำตาและทุกการกระทำของเขายังคงอยู่ในใจของแฟนบอลไทยตลอดไป น้ำตาซามูไรที่หลั่งออกมาในวันนั้น ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจแต่เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ ของคนที่ได้ทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อทีมชาติไทย และแม้วันนี้เขาจะอยู่ไกลออกไป แต่ความรู้สึกของเขายังอยู่ใกล้เสมอ หัวใจผมยังอยู่กับทีมชาติไทย คำพูดของอิชิอิที่ไม่มีวันเลือนหายไปจากประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยอย่างแน่นอน